เช้าวันอาทิตย์เวลานี้ใกล้จะ7 โมงเช้าแล้วนะฮะ ผมโดนปลุกแต่เช้าเลยครับ ก็มีภารกิจครับ อ่ะวันนี้ จะให้ไปทำอะไรบอกมา
ไปส่งที่มหิดล
ทำอะไร
เขามีงาน open house
Open House จริงๆต้องไปกับทางโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
ไม่อยากไปบ้านอยู่ไกล
บ้านอยู่ใกล้เนาะก็เลยเป็นหน้าที่ที่ผมต้องพา เจ้าคนนี้แหละ พาไป Open House แล้วสนใจที่จะไปคณะไหนบ้างอะ
อยากไปเภสัชกับแพทย์รามา
ส่วนตัวเราชอบใช่ป่ะ
หนูไปเภสัชแต่ว่าเพื่อนไปแพทย์รามาก็เลยไปกับเพื่อน
อ๋อโอเคก็หน้าที่ผมก็ประมาณนี้ช่วงเช้า แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะไปทำอะไรต่อก็เดี๋ยวตามกันไปดูอีกที อ่ะโอเคครับ
ลองไว้คะแนนไม่ได้
细心你准备好。我喜欢你的城市，你的手指，你的味道。
ไปเปิดบ้านจะไปแล้วหิวข้าว
我想和你做棉袄，你的手套，你的心跳。我喜欢你全世界都明了煎熬，别气恼，我多耐心，请你等着瞧。喜欢你的每一刻，每一秒，喜欢你在每一处，每一角，喜欢你一片城，喜欢那一街角，我都喜欢你，我不知道。喜欢你的下雨天放晴凉，喜欢你的下雪天温暖。
สักครู่สักครู่ อ่ะล้อหมุนสตาร์ทเลยฮะ ก็ออกตัวไปเดี๋ยวเตรียมเดินทางไป เซ็นทรัลเฮ้ยไม่ใช่ดิ ไปมหิดล ภารกิจก็คือพา ลูกสาวไป open house ระหว่างเดินทางเดี๋ยวจะพาไปย้อนรอย พาไปกินของดีครับก็อยู่ตรงศาลายาพอดีฮะร้านนี้เคยไปกินแล้วเดี๋ยวกลับไปซ้ำอีกทีหนึ่ง
เย่ ไปกันจู้
เดี๋ยวจะดูนะหน้าตามันเป็นยังไงนะก็ที่ผม บอกไว้น่าจะเป็น อาหารที่เราเคยกินและคุ้นเคยครับ ก็คือข้าวหมูแดงนี่แหละ แต่วันนี้ผมอาจจะ ไม่กินเยอะครับเพราะว่ากินรสชาติหนักไม่ได้ช่วงเช้า อีกอย่างสุขภาพผมก็สำคัญด้วย ต้องดูแลเรื่องอาหารการกินเป็นพิเศษ วันนี้เดี๋ยวเราจะลองไปสั่งบะหมี่ดูว่าจะเป็นยังไงผมยังไม่เคยกินบะหมี่เลยร้านนี้เดี๋ยวเราไปกินกันดูครับ ระหว่างทาง ก่อนจะไปร้านข้าวหมูแดง เจอ ร้านบางอย่างที่น่าสนใจมาก ยังไม่เคยได้กินนะแต่อยากลองดูก็คือขนมครกนี่แหละ ลองสั่งมากินดูแล้วกัน สั่งดูเลย
เอาอะไรคะ เอารวมเหรอคะ ต้นหอมน้อย
ดูน่าอร่อยนะฮะ เดี๋ยวลองชิมดู
ต้นหอมน้อย
ร้อนๆเนี่ย พอดีเอารถมาจอดไว้บ้านญาติฮะ มีกระแสตอบรับว่าแนะนำให้มากินกาแฟร้านนี้ฮะ ชื่อร้านอะไรโบนิ จะลองกินอเมริกาโน่เย็นที่ผมชอบฮะ ก็เดี๋ยวมาลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง อยู่ย่านศาลายานะครับ ได้มาแล้วครับกาแฟ2แก้ว เดี๋ยวมาดูกันรสชาติเป็นไง เดี๋ยวก็ใกล้ถึง ร้านข้าวหมูแดงที่ผมแนะนำอยากให้กินนะ ชื่อร้านครัวรัตนาครับ เป็นเจ้าที่ผมเคยมากินแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาซ้ำย้อนรอยกันดูฮะ ก็อร่อยเหมือนเดิมแน่นอน นั่งก่อนเลย นั่งตรงนี้แล้วกัน ง่ายๆดี กว้างทีเดียว แวะมาเซ็นทรัลครับ มาทำธุระ มีร้านใหม่มาเปิดน่าสนใจมากครับซูชิโร่ฮะเดี๋ยวว่าจะลองกินดูสักหน่อย คนเยอะจริงน่าจะเปิดใหม่มา คนอยากมาลองกันดูมั้ง ผมก็อยากลองดู เดี๋ยวลองกินกันดูนะ คนเยอะน่าดูเลย ถึงเวลาเรียกคิวแล้วครับ เดี๋ยวได้เวลากินกันสักที ครับ
น่ารักค่ะ
ขอบคุณครับ อาหารที่สั่งไปก็มีประมาณนี้ อาหารที่สั่งมา ครบแล้วยัง กินเลย
อ๋อมาสองคนนี่ก็ต้องได้สองบัตรเด็ก
กินเสร็จเรียบร้อยฮะ อิ่มอร่อย หมดไปเท่าไหร่เกือบพัน
900
900 กว่าบาท ก็รอไม่นานเท่าไหร่กินเสร็จก็ออกมาเลยครับคิวเยอะมากทยอยทยอยแบ่งๆให้คนอื่นกินกันบ้าง เดี๋ยวหลังอีนี้ไปไหนต่อกลับบ้านเนาะ กลับไปนอนชาร์จแบตซะหน่อย เดี๋ยวช่วงเย็นก็
ใครที่ทำให้รอ
ต้องมีภารกิจ
ค่ะขอเชิญคุณลูกค้าบัตรคิวเคาน์เตอร์บาร์ 313 320 322ค่ะ
พาลูกสาวไปร้องเพลงเปิดหมวก
เคาน์เตอร์บาร์313 320 322ค่ะ
ในทุกๆวันฉันกลัวเหลือเกิน กลัวไม่สักวันที่เธอหายไป ตลอดไปมีจริงไหม ฉันภาวนาให้เป็นเรื่องจริงช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้ นานๆได้ไหม แค่อยากจะเก็บทุกเวลาและทุกวินาที ที่ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกันช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันขอบคุณค่ะนานๆเพราะเธอนั้นคือความสุขของฉัน สัญญาจะดูแลจนวันสุดท้ายและจะรักเธอจนรักใครไม่ได้ อีก ชีวิตที่เหลือไม่รู้เป็น ที่จะมาหาเธอเกิดมาแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบายเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธออยู่นั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็ไม่ดวงใจมีรักมอบแก่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์แต่ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิ ที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันเพิ่งพูดไปเพราะใจร้อนที่บอกเลิกวันนั้น เพราะไม่ฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่เพราะฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ
ขายเป็นแต่ของกิน
ลองอยู่อาการออกมาครับปวดขาปวดเมื่อยเพราะอะไรเพราะเดินมาทั้งวัน นั่งพักก่อน จะเอาไงจะไปต่อจะเบรกหรือว่าจะร้องต่อ
ไม่ร้องอ่ะ
ไม่ร้องละ ปวดขา แล้วจะไป วิ่งไหมไปเดินนี่ไหม
เดี๋ยวค่อยไป
จะไปเดินเล่นต่อปะล่ะ
จะไประบายสี
จะไประบายสี แล้วมันไหวปะเนี่ย
นั่งระบายได้ไม่เป็นไร
ไม่เกี่ยวกัน แยกแยะออกอีกเอาก็เอาวะ ร้องไปกี่เพลงก็ไม่รู้วันนี้
ชั่วโมง
แต่ก็ร้องเพลงดีนะป้าฟังแล้วหลายคนฟังแล้วก็รู้สึกชอบนะ
ไม่ไหวอ่ะ หนูไม่ชอบ
มันเหนื่อยอะดิ นี่แหละมาฝึกความอดทน ฝึกฝนตัวเองด้วยแหละ
คนโคตรเยอะ
ก็คนเยอะเลยวันนี้วันอาทิตย์
และอาหารนะที่นู่นมันไม่ได้ขายเป็นกับข้าวเลยมันคือของกินเล่นนะเข้าใจปะมีขายแต่อะไร
ไม่อิ่ม
ลูกชิ้นทอดเกี๊ยวทอดนู่นนี่นั่น
ก็เมื่อเช้าบอกแล้วว่าให้กินข้าวด้วยกันไม่ต้อง
น้ำลำไย ไม่เป็นไรหนูได้ข้าวน้ำมดหนูกินหมดเลย
หนูมี มันไม่ใช่ข้าวมันขนมปัง
นั่นแหละอิ่ม เขาบอกว่าขนมปัง หนึ่งแผ่นเท่ากับข้าวสองจาน ไม่ก็สี่จาน กินหมดไปตั้งสองก้อนหนูน่าจะหมดไปประมาณ8 จาน
ที่เดอะโฟร์มีงานวัดนะฮะวันนี้น่าจะจัดวันสุดท้ายแล้วก็พาน้องเข้ามาเดินเล่นหน่อยให้รางวัลเขาหน่อย เหนื่อยมาเยอะแล้วทั้งวันแล้ว ทำลูกเป็ดหล่นไม่รู้อ่ะ วิ่งหนีมาเลยเนี่ยป้าก็เดินตาม
บอกว่าระบายอันนี้หรือระบายอันนู้น
จะเอาอะไรอ่ะ
บอกว่าระบายเป็นตัวหรือระบายเป็นอันนู้น
ได้หมดอ่ะขอให้หนูชอบหนูก็เต็มที่เลย ป้าถ่ายให้หนูนะ พาเที่ยวงานวัดซะหน่อย
อยากระบายอีอ
เอาแมวดิป้าอยากได้แมวระบายแมวให้หน่อยน้องแมวอ่ะ
อยากระบายอีอ
ฮะ
เนี่ย
ตัวนี้ไง ตัวนี้เป็นน้องแมวปะ
อุ้ยอันนั้นมันหมา หมามันตัวขาวอ่ะ มันไม่
เงาน้องแมว ได้น้องแมว เออเนี่ยคิตตี้อ่ะ
30 บาทค่ะ
อ่ะฝากถือหน่อย เตรียมตังค์ก่อน ชุดระบายสีมาแล้ว หาที่นั่งระบายสิ
ขอบคุณค่ะ
สีได้ยังครับ
ได้แล้ว เติมได้ไหมคะ
เติมได้ครับ
ทำไมนั่งเนี่ย
ตำแหน่งเดียวแค่นั้นแหละ
เอาข้าวโพด20ค่ะ
แป๊บนึงนะพี่ขอดูก่อนนะลืมข้าวโพดไป
<laughs>
แต่ก็สุกแล้วแหละ20นะจ๊ะ
ค่ะ ครั้งที่แล้วมากินอร่อยมาก
จ้า
แบบหนูไม่ได้กิน
เอาหวานปกตินะ
ใช่หนูไม่ได้กินรสชาติแบบนี้นานแล้วอะ นานๆจะหาได้นะ วันนี้มาวันสุดท้ายแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะวันสุดท้ายแล้ว
ปกติมีขายที่ไหนไหมอะ
ไปทั่ว เนี่ยไปกับพวกเนี้ยไปกับพวกเล่นที่ไหนก็ไป บ้านเลยทานเลยปะ
ทานเลยค่ะ
น้องถามว่าไปขายที่ไหนอร่อย หาแบบนี้ไม่ได้เนี่ยไม่ค่อยเจอมันจะจืดใช่ไหม
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอ้ยทำไรอ่ะ
แอบแซบนิด
เอ้ย ไปเลย
แอบแซบไม่นิดนึง มาเนี่ย
ทำไมเขาไม่เปิดอะไรนะ
อะไร
มันร้องว่าอะไรวะ เพลงอะไรวะลืม
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ต้นฉบับสีแบบนี้ปะ
มันไม่มีชุดกับไอเนี่ย
เพิ่มเอง
แต่หนูระบายเอง
เออเพิ่มเอง เพราะใกล้จะเสร็จแล้วนี่
สีใกล้หมดแล้ว อ๋อนึกออกแล้วเพลงไอ้น่ะ How do you do อ่ะ
นึกไม่ออกอ่ะ
How do you do and I love you เดี๋ยว
เพลงเนี้ยเหรอ นี่มันเสียงชิปมัง
เขาน่าจะ เขาน่าจะเปิด